สวัสดีครับผมวันนี้เป็น test คลิปที่2นะครับวันนี้เราจะมาทดลองกับสำหรับทาจิกับทาจินะครับเปิดเลยกัน ทาจิกับทาจินะครับ แล้วก็จะจั่วก่อนหรือจะหาคนเริ่มก่อน
หาคนเริ่มก่อน
โอเค ถ้าได้เป็นอาร์ตเป็นใครจะได้เริ่มก่อน
โอเค
โอเคตามนั้นเริ่มก่อนเลย
แกล้งกูเปล่าวะ
เปลี่ยน3ครับ
เปลี่ยน3ครับ ครับ มาพร้อม
เริ่มก่อนเลยครับ
เริ่มเทิร์นจั่ว ไล่เทคโนโลยีจั่วหนึ่งผ่านเลย
โอเคครับเริ่มใช้จั่วครับ ได้ครับเทคตัวเริ่มจั่วหนึ่งเริ่มหลังหยิบควิกคิว แล้วก็ทำการ ขอให้เปิด5หาเปิด5หาเกต3
ฮะอันนี้เหรอ
พีซีเบิร์ดเปิด5หาเกต3มีการเข้าเกต เอาจริงไม่ต้องใช้ก็ได้เนี่ย นั่นแหละอันนี้กล่อง10กล่อง10ล้วนยกเว้นฟอนต์
ฟอน
ได้ฟอนต์จากกล่องเก่ามาใบหนึ่ง
4 ใบ
8,000แวนการ์ด
8,000แวนการ์ด
ขอ5,000เท่านั้น
ปล่อย ปั๊บเกรด3
ในเทิร์นคุณแวนการ์ดติดมังกรบรรพการบวก5,000 13,000แวนการ์ด
15,000
ครับ23เจ๊ครับ อยู่ออแวน หนึ่งเด็ด
ฮิว
อยู่ได้เชิญ
ออแวน
ผ่านเลย
เริ่มเทิร์นจั่ว ไลท์เกรด2
ดีไหมดีไหม รีบเปล่า ได้เลย
ฮิว
ไอ้โมฮิว ขึ้นมือดิขึ้นเอ้ย นี่ไปนู่นอันนี้ขึ้นมือ draw all vanguard จั่วหนึ่ง ผ่านบอก
ผ่าน
โอ้ยลืมแต่แนน draw
วันนี้
ไล่เลยสกิลตัวนี้เมื่อลงสนามออโต้แวนการ์ดเรียกการ์ดไปลงสนามเปิดท็อป3คอมกรทำการหนึ่งใบลงช่องเรียกการ์ดแล้วก็จากนั้นเอาที่เหลือไปใต้กอง
10 damage turn แรก
ไอโมฮิว ไม่พูดไอโมฮิว อ่ะเอา13 Vanguard ครับ
13นะ
เดี๋ยว 9,000อ๋อใช่รวม 9,000 1ได้ครับ
<laughs> 14,000
มิดนะ
มิด
ฟอนต์ครับ กดเทคแค่ตัวนี้หมื่นบวก1คีตัวนี้บวก1คีนะ23,000 2คริ 18,000คีเดียว ผ่าน
เริ่มเทิร์นจั่ว ไลท์
ดึงลงมาเลย
ปั้น สกิลจั่ว คอเจ๊สวยไว้ช่องหลัง ตีสกิล ยัดเกต บวก 15,000
เป็น27,000เชิญได้เลย
First check Second check บอร์ด
ได้ไม่เช็คเกณฑ์หนึ่ง
ตีแวนสกิล เกต5เกตสวย 12,000
ไม่ครับ เกณฑ์สาม
ผ่าน
สแตนแอนด์รอ มังกรบรรพการ Excel 2จั่วการ์ดหนึ่งใบ เข้าดึงลง
ซาเว
ดึงลง เข้าสกิลตัวนี้ลงสนามคัตเตอร์บัสหนึ่งถ้าบรรยากาศติดชื่อมังกรบรรพการจั่วการ์ดหนึ่งใบนะ แล้วก็ตัวเองบวก5,000แล้วก็เอาใบนี้ ก็เทคแวนการ์ดกินตัวนี้ ยิงเจ๊สวย แล้วก็คอมังกรบรรพการหนึ่งใบจากของการ์ดเราโดยไม่ได้จ่ายคอคอไม่ใช่ติดเกียร์ติดการ์ด แล้วก็ตัวนี้จะบวก5,000
มาดิ รอเวลานี้มานานละ
Vanguard เปิดเลย12,000
เบอร์สอง
15,000ก็มีละมั้งเนี่ย15,000สองได้ดิ
อืมปล่อย
ฟอนต์มีเรื่องนะ
อืม
<laughs> กดเทคให้ตัวนี้บวก1 ขีด1 ขีด1 ขีด ฟอร์ดครับ2 ขีด
First check second check
19,000 29,000 2 คริ ขอ20,000
เขาเบอร์มีเยอะ First check second
ตอนนี้เป็น18,000ครับ30,000 35,000 35,000 45,000 2 คลิก
ยืนสองทีเดียว
ก็เจฟอนต์ ฮิวเดียวละฮิวเดียว เรียบร้อยโมยฮิวต้นเกมมาตายไปซะ
โมอยู่
ด้วยพลังแห่งมังกรบรรพการ อันนี้ก็จบนะครับสำหรับคลิปที่2